ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ชู้ต้องห้าม การผจญภัยของลินดาเริ่มต้นขึ้น เมื่อครั้งที่มุ้งลวดเหล็กดัดเป็นเครื่องแต่งบ้านคนรวย ส่วนบ้านคนธรรมดาทั่วไป ยังใช้มุ้งกางกันยุงตอนเข้านอน เพราะสมัยนั้นบ้านเรือนส่วนใหญ่จะปลูกด้วยไม้ คนฐานะร่ำรวยจะใช้ไม้สักปลูกบ้าน คนฐานะปานกลางใช้ไม้ยางที่อบแห้ง น้ำยางระเหยไปหมดแล้ว สำหรับคนฐานะง่อนแง่นหาเช้ากินค่ำ นิยมหาเศษไม้เก่ามาปลูกกระท่อม เป็นเรือนใต้ถุนเตี้ย มุงหลังคาด้วยสังกะสีลูกฟูก ลินดาเป็นเด็กต่างจังหวัด พ่อแม่ ส่งเธอมาเรียนหนังสือในกรุงเทพ พักอาศัยอยู่กับน้าสาวฐานะปานกลาง มีบ้านไม้สองชั้นปลูกอยู่ย่านชานเมือง แถวแถวทุ่งสองห้อง ซึ่งปีนั้น ยังมีทุ่งนาเรือกสวนเต็มไปหมด ชาวไร่ชาวนาทำเกษตรกรรมเป็นหลัก เวลานำผลิตผลไปขายให้ตลาดในตัวเมือง นิยมใช้บริการรถไฟที่เรียกว่า รถหวานเย็น ต้นทางอยู่ที่หัวลำโพง แล่นไปสุดทางที่รังสิต การที่เรียกรถไฟสายนี้ว่ารถหวานเย็น เนื่องจากเป็นรถไฟที่จอดตามรายทาง เหมือนรถเมล์ที่จอดตามป้ายในกรุงเทพ ไม่มีสถานีเลยก็จอด ถ้าตรงนั้นมีตำบลหรือหมู่บ้านที่เจริญ มีผลิตผลนำไปส่งตามตลาดต่างๆลินดาอาศัยรถไฟหวานเย็นเดินทางเข้ากรุงเทพ เพราะโรงเรียนอยู่ใกล้สถานีรถไฟสามเสน จนถูกเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองหลวงชั้นในล้อเลียนว่า เด็กบ้านนอก ทั้งๆที่ทุ่งสองห้องเป็นแต่เพียงชานกรุงเท่านั้นเอง เผอิญชานกรุงในตอนนั้น ไฟฟ้ายังเดินสายไปไม่ถึง ชาวบ้านต้องใช้ตะเกียงจุดส่องสว่างในยามค่ำคืน เลยดูว่าไกลปืนเที่ยง เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเหมือนชนบทสมัยปัจจุบัน ลินดามาอยู่ที่บ้านน้าลำดวน ตอนอายุได้สิบห้าปี กำลังเป็นสาวขบเพาะหุ่นนางแบบใบหน้าสวยหวานเหมือนน้ำตาลเชื่อม นายนิวัฒน์สามีของน้าลำดวนมองเธอตาเป็นมัน แต่ยังไม่กล้าผลีผลามทำอะไรเกินเลย ด้วยว่าน้าลำดวนเป็นผู้หญิงแกร่ง พูดคำไหนเป็นคำนั้น บอกว่าอย่ายุ่งกับหลานสาวของฉัน ถ้านายนิวัฒน์ขืนยุ่งฝ่าฝืนคำสั่ง อาจบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลได้ง่ายๆเพราะน้าลำดวนพกมีดสั้นติดตัวอยู่เสมอ ในแบบฉบับหญิงใจนักเลง อย่างไรก็ตาม การมีเด็กสาวสวยมาอยู่ร่วมชายคาเรือนเดียวกัน ก็เหมือนคำพังเพยน้ำตาลใกล้มด มีหรือที่มดจะอดใจอยู่ได้ นายนิวัฒน์จึงวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อให้เธอสมยอมเป็นของเขาโดยดี แม่ของลินดาซึ่งเป็นพี่สาวของน้าลำดวนกำชับน้องสาวว่าดูแลหลานให้ดีหน่อย เด็กมันกำลังโต ผู้ชายทั้งในและนอกบ้านจะวางใจใครไม่ได้ น้าลำดวนจึงให้เธอกางมุ้งนอนที่ห้องโถงชั้นบน ส่วนน้าลำดวนกับผัวคือนายนิวัฒน์ ถึงแม้จะอยู่ในห้องนอน ซึ่งอยู่ติดกับห้องโถง ก็จะเปิดประตูทิ้งไว้ตลอดเวลา ไม่ปล่อยให้หลานสาวคลาดสายตาไปได้แม้แค่คืนเดียว แต่แผนเผด็จศึกหลานสาวก็เกิดขึ้นจนได้ เพราะการนอนกลางมุ้งรอบเตียงนอน ซึ่งอยู่ใกล้หน้าต่าง เวลาคืนเดือนหงายแสงจันทร์จะสาดส่องกระทบผ้ามุ้งเต็มๆ พอตกดึกน้าลำดวนกับผัว ก็หันหน้าเข้าเล่นผัวเมียกันตามปกติ เหมือนผัวเมียทั่วไป คิดว่าลินดายังเป็นเด็กคงหลับสนิทนานแล้ว อีกทั้งยังมีมุ้งบดบังสายตาอยู่ทั้งหลัง แต่แสงจันทร์คืนเดือนหงายสาดส่องผ่านมุ้งตาพริกไทย ฝั่งติดกับหน้าต่าง ทำให้ร่างคนในมุ้งเป็นเงาดำตกกระทบกับมุ้งอีกฟากหนึ่ง ทำนองเดียวกับหนังตะลุง ลินดาได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนคนเอาสันมือกระแทกกันแรงๆจนดังปึ๊บๆสะดุ้งตัวลืมตาดู เห็นเงาดำๆเหมือนหนังตะลุง กำลังเล่นบทผัวเมียกันอย่างถึงพริกถึงขิง เรื่องพักนี้เป็นใครใครก็อยากดู เพราะไม่ใช่เรื่องที่หาดูได้ง่ายๆเธอนอนดูอย่างใจหายใจคว่ำกว่าหนังตะลุงเรื่องผัวเมียเอาท้องชนกันจะจบเรื่อง เธอใจสั่นไปหมด นึกรู้ทันทีว่าน้าเขยจงใจทำพิเรนให้เห็น เพื่อยั่วเธอให้สมยอมเล่นหนังตะลุงกับเขา เดชบุญที่พ่อแม่ของเธอเป็นคนใจบุญสุนทาน เข้าวัดฟังธรรมอยู่เป็นนิจ วันพระวันโกนไปถือศีลแปดที่วัด ก็จะพาเธอไปรู้รสพระธรรม ที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสเทศให้ฟัง โดยเฉพาะศีลทั้งห้าข้อ เธอยึดถือเป็นสรณะประจำใจ ไม่เคยละเมิดแม้แต่ข้อเดียว เรื่องคบชู้กับนายนิวัฒน์สวมเขาให้น้าลำดวนลืมไปได้เลย คืนต่อมาเธอนอนหันหลังให้ประตูห้องนอนของน้าลำดวน ไม่ต้องพบต้องเห็นหนังตะลุง เสียงระคายโสตประสาท ก็หาสำลีมาอุดหูไว้ทั้งสองข้าง ต่อให้นายนิวัฒน์กระแทกกระทันน้าลำดวนแรงขนาดไหน เธอก็ไม่มีวันจะได้ยิน ฝ่ายน้านิวัฒน์หลงเข้าใจว่าแผนเผด็จศึกขั้นแรกสำเร็จผล ป่านนี้เด็กสาว คงกระหายจะลิ้มลองสิ่งที่พ่อให้มาบ้าง เย็นวันหนึ่งขณะที่น้าลำดวนยังอยู่ในสวน เธอเพิ่งลงจากรถไฟสายหวานเย็น กำลังเดินขึ้นไปเปลี่ยนเป็นชุดอยู่กับบ้านที่ห้องชั้นบน นายนิวัฒน์ก็ดักรออยู่ในห้องโถงชั้นล่าง พยายามดึงมือเธอไปจับสิ่งที่พ่อให้มา เธอสะบัดมือเต็มแรงวิ่งหนีออกจากบ้าน ไปรอน้าลำดวนที่ริมทุ่งใกล้สวนผลไม้ นายนิวัฒน์ไม่กล้าไล่กวด เพราะเกรงมีดสั้นที่เมียพกติดตัว เย็นวันนั้นเธอรอดจากความหื่นกระหาย แต่แผนของนายนิวัฒน์ไม่จบลงง่ายๆแน่ ลินดาเหมือนอยู่ในถ้ำเสือ จะโดนเสือลากไปกัดกินเสียเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หน้าตาของนายนิวัฒน์ตอนดึงมือเธอไปจับเป้ากางเกงน่ากลัวมาก น้าลำดวนไม่ใช่หลักประกันว่าเธอจะปลอดภัยจากเงื้อมมือจอมหื่น เพราะช่วงเวลาทำนาทำสวนมีมากกว่าอยู่ในบ้านดูแลหลานสาว คืนอยู่ต่อไปมีหวังเสียทีนายนิวัฒน์ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เธอเป็นเด็กสาวที่รักนวลสงวนตัวไม่ยอมตกเป็นเครื่องบำเรอกามของใครเด็ดขาด เด็กเริ่มโตเป็นวัยรุ่น เวลามีเรื่องคับอกคับใจ ส่วนใหญ่จะปรับทุกข์กับเพื่อนรุ่นเดียวกัน เธอหันหน้าเข้าหารือกับเพื่อนสนิท ชื่อห่วง เป็นลูกสาวคนจีนมีบ้านอยู่ใกล้ตลาดสด ห่วงก็มีปัญหาทางบ้านเช่นกัน เพราะคนจีนถือว่าลูกชายเป็นผู้สืบทอดตระกูล ส่วนลูกสาวโตขึ้นก็มีผัวไปอยู่ตระกูลอื่น จึงเลี้ยงดูลูกผู้หญิงอย่างเสียไม่ได้ มีของดีอะไรจะให้ลูกผู้ชายหมด ส่งเสียให้เรียนสูงๆเป็นเจ้าคนนายคน ลูกผู้หญิงเรียนแค่อ่านออกเขียนได้ก็พอแล้ว อยู่ช่วยทางบ้านค้าขายไปวันๆรอให้ผู้ชายเห็นแล้วถูกใจสู่ขอไปเป็นเมีย ห่วงเป็นคนหัวสมัยใหม่ ไม่ยอมโดนคลุมถุงชน กำลังมองหาที่อยู่ใหม่เป็นของตนเอง คือห้องเช่าหลังตลาดสด ถ้าถูกทางบ้านบีบหนักๆเข้า จะออกมาอยู่ห้องเช่าหากินเอง ถ้าลินดาเกิดมีปัญหาเรื่องพี่เขยลองไปดูห้องเช่าด้วยกัน ค่าเช่าไม่แพงเดือนละสี่สิบบาท ตกวันละบาทกว่าๆเท่านั้นเอง อันเป็นค่าเช่าปี สองพันห้าร้ อยสอง ไม่ใช่ค่าเช่าอย่างปัจจุบัน ตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวหาบเร่ ชามละห้าสิบสตางค์มีขายอยู่ทั่วไป ถือเป็นภาระหนักของเธอไม่ใช่เล่น ยังดีที่ห่วง ช่วยออกค่าเช่าให้ครึ่งหนึ่ง ถ้าจำเป็นต้องหนีออกจากบ้านจะได้มาอยู่ด้วยกัน พฤติการเร็วๆของน้าเขยเป็นตัวเร่งให้เธอตัดสินใจ ออกจากบ้านน้าลำดวนเร็วขึ้น ก่อนที่เหตุการณ์จะเลวร้ายไปกว่านั้น เธอเอาเสื้อผ้าไปฝากไว้ที่บ้านห่วงวันละชิ้นสองชิ้น เสื้อผ้ามีแค่ไม่กี่ชุด สมบัติพัสถานอะไรก็ไม่มีติดตัว เมื่อตัดสินใจย้ายหนีน้าเขย เธอหิ้วกระเป๋าหนังสือ ขึ้นรถหวานเย็นไปโรงเรียน ตกเย็นโรงเรียนเลิกก็ย้ายเข้าไปอยู่ห้องเช่าหลังตลาด มีเสื่อผืนหมอนใบ กับเสื้อผ้าที่ห่วงเอามาให้ ห้องเช่าอยู่ติดกับตลาดสด เดินทะลุผ่านห้องเช่าสิบกว่าห้องไปออกที่วัดใหม่ได้ ไม่ใช่ที่เปลี่ยววังเวง มีผู้คนเดินไปมาพลุกพล่านทั้งวัน อย่างน้อยก็ปลอดภัยกว่าอยู่ร่วมบ้านกับน้าเขยเป็นแน่ อยู่ห้องเช่าวันแรก ห่วงกับเพื่อนๆห้องเดียวกัน แวะมาดูแลสารทุกข์สุขดิบอยู่เสมอ เธอรู้สึกอบอุ่นใจ แต่ยังไม่กล้าส่งข่าวให้น้าลำดวนรู้ เกรงว่ารู้แล้วจะมาตามตัวกลับไปอยู่ที่บ้านทุ่งสองห้องเผชิญหน้ากับนายนิวัฒน์อีก เดือนต่อมาเธอรู้จักกับเพื่อนใหม่ชื่อแจ๋วเป็นลูกแม่ค้าในตลาดสดเช่าห้องอยู่ติดกัน แจ๋วแก่กว่าลินดาสองปีเป็นสาวเต็มตัวริอ่านมีผัวในวัยเรียน ผัวชื่อนายนบเป็นคนในซอยหลังวัด แวะเวียนมาหาแจ๋วตอนแม่ไปขายของอยู่เสมอ ถ้ามาตอนกลางคืนแม่อยู่บ้าน จะนัดกันไปเล่นผัวเมียในห้องส้วมหลังตลาดสด ซึ่งปลูกสร้างเป็นส้วมแถวเจ็ดแปดห้อง ทั้งสกปรกและเหม็นน่าคลื่นไส้ แต่ตัณหาไม่เคยปราณีใคร แจ๋วกับนายนบยังอยู่ในวัยเรียน ไม่มีปัญญาหาที่เล่นผัวเมียดีกว่านี้ เลยอาศัยห้องส้วมเป็นที่ระบายความใคร่ของกันและกัน ส้วมของตลาดสดอยู่ตรงข้ามกับห้องเช่าของเธอ แจ๋วก็รู้ว่าเธอเห็นว่าอะไรเป็นอะไรแต่ไม่เหนียมอาย แถมบอกด้วยว่าเพื่อนนายนบสนใจเธอ ถ้าอยากสนุกด้วยกันจะนัดเพื่อนนายนบ มารออยู่แถวๆหน้าส้วมหลังตลาดสด ลินดาตกใจมากไปฟ้องห่วงซึ่งเป็นเพื่อนกับแจ๋วมาก่อน รู้จักกับแม่ของแจ๋ว ห่วงบอกแจ๋วว่า ลินดาเป็นเด็กเรียนไม่ชอบยุ่งกับผู้ชาย ถ้าขืนชวนเธอให้เสียเด็กอีกจะฟ้องแม่ของแจ๋ว เรื่องแจ๋วแอบเล่นผัวเมียกับนายนบที่ส้วมหลังตลาดสด ความกลัวโดนแม่ซึ่งดุมากเล่นงานเอา ถึงขั้นอายคนในตลาด การชวนลินดาไปเล่นผัวเมียกับเพื่อนนายนบ จึงระงับไป แต่เรื่องข่าวๆยังเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน สังคมห้องเช่าเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาของชายหญิง ห้องเช่าติดกับห้องเธออีกห้องหนึ่งเป็นบ้านนางฉลวยแม่ค้าฟันเหยินเหมือนแก้วหน้าม้า หุ่นก็เหมือนนางม้าสาว คือสะโพกงอนเช้ง นางหลวย มีผัวเป็นคนงานก่อสร้าง ต้องไปค้างที่ไซต์งานครั้งละหลายวัน ตอนเช้าๆนางหลวยจะดักรออาบน้ำพร้อมในเทิด ผู้ชายซึ่งเช่าห้องติดกันกับห้องนางหลวย โดยโอ่งน้ำวางอยู่หน้าห้องเช่า ทำเอาลินดาต้องซื้อกะละมังมารองน้ำไปอาบในส้วมหลังบ้าน ทั้งนี้เพราะเห็นนางหลวยชอบทำอ่อยเหยื่อในเทิดอยู่เรื่อย เวลานุ่งผ้าถุงตักน้ำรดตัวสู้ๆจะหันหน้าไปทางในเทิดซึ่งอาบน้ำอยู่ใกล้กัน ผ้าถุงโดนน้ำเปียกชุ่มโชก แนบติดเนื้อหนังจนเห็นของใหญ่ชัด แต่ทำเป็นชวนในเทิดพูดคุย เปิดโอกาสให้เขาเห็นเต็มๆตา เป็นการทอดสะพานให้ฝ่ายชาย ในเทิดอดใจไม่ไหว พอผัวนางหลวยไม่อยู่บ้านก็ย่องเข้าหา นางหลวยก็สมยอม ให้เข้ามามีอะไรๆกัน อันว่าห้องเช่าท้ายตลาด ปูพื้นกระดานแผ่นเดียวกัน มีฝาห้องกั้นเป็นสัดเป็นส่วน ทำให้มองไม่เห็นคนห้องติดกัน แต่ถ้าคนในห้องห้องนั้นเล่นผัวเมีย พื้นกระดานจะสะเทือนจนถึงในห้องของเธอ ได้ยินแม้กระทั่งเสียงกระซิบเร่งให้ทำพิเรน ฟังแล้วเนื้อตัวร้อนวูบวาบไปหมด ไม่มีกระจิตกระใจจะทำการบ้านที่ครูให้มาทำทุกเย็น ลินดา อยากให้ห่วงออกจากบ้านมาอยู่ด้วยกันเร็วๆ เธอจะได้หาทางย้ายไปอยู่ที่อื่น ที่มันสงบสุขกว่านี้ แต่ยังไม่ทันมีใครได้ย้ายที่อยู่ก็มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นเสียก่อน เย็นวันหนึ่งเธอนั่งทำการบ้านที่โรงเรียน เพื่อตัดปัญหาเสียงรบกวน เธอออกจากโรงเรียนเป็นคนสุดท้าย ระหว่างทางที่เดินกลับห้องเช่า ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนราวๆครึ่งกิโลเมตร มีป่าละเมาะอยู่แห่งหนึ่ง กลางป่ามีกระท่อมใต้ถุนเตี้ยรกร้าง ใครมาปลูกทิ้งไว้ก็ไม่รู้ เธอเห็นในเผินเพื่อนในนบผัวของแจ๋ว ยืนดักรออยู่ข้างป่าละเมาะ เธอกำลังจะเดินผ่านมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ฉุดกระชากเธอเอาตัวไปยังกระท่อมร้างหลังนั้น มือข้างที่ว่างก็อุดปากของเธอไว้ร้องให้คนช่วยไม่ได้ ถ้าถูกฉุดเข้าไปในกระท่อมได้เมื่อไหร่ ความบริสุทธิ์ของเธอหนีไม่พ้นความหื่นของมันแน่ แต่ฟ้าดินยังทรงเมตตาเธออยู่ ทำให้ชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่ง ผ่านมาเห็นกระเป๋าหนังสือตกอยู่ข้างป่าละเมาะ และเห็นเธอโดนดึงตัวหายเข้าไปในกระท่อมพอดี เขาวิ่งตามเข้ามาระงับเหตุได้ทันท่วงที เตะเสยปลายคางตูมเดียว ในเผินก็สลบกลางอากาศ โดนใส่กุญแจมือเอาไปสอบปากคำที่โรงพัก ชายหนุ่มคนนี้เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ชื่อร้อยตำรวจโทชาตินภากาศ เป็นฝ่ายสืบสวนของสถานีตำรวจแห่งนั้น เขาชวนเธอไปโรงพักด้วยในฐานะผู้เสียหาย จบธุระก็พาไปส่งถึงห้องเช่า เห็นสภาพแวดล้อมไม่เหมาะกับเด็กสาวอย่างเธอเอาเสียเลย จึงชวนไปพักอยู่กับพี่สาวของเขา ซึ่งมีบ้านอยู่ในซอยใกล้กับโรงเรียนของเธอนั่นเอง พี่สาวของหมวดชาติชื่อคุณขวัญฤดี เธอเรียกหล่อนสั้นๆว่าคุณขวัญ ครอบครัวของคุณขวัญเป็นตระกูลใหญ่ ปลูกบ้านอยู่ในซอยเดียวกันถึงสามหลัง หลังที่อยู่ท้ายซอยเป็นตึกใหญ่สองชั้นที่พักของคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญ มีพี่ชายคนโตกับครอบครัวอาศัยอยู่ด้วย ส่วนเรือนไม้สองชั้นกลางซอย เป็นที่อยู่ของคุณขวัญกับสามี และลูกๆวัยเดียวกับลินดา ส่วนตึกชั้นเดียวแต่กว้างขวาง ปลูกอยู่บนเนื้อที่ครึ่งไร่ ค่อนไปทางปากซอยเป็นบ้านของผู้หมวดชาติ ครอบครัวคุณขวัญให้ความรักและเอ็นดูเธอมาก ลูกสาวทั้งสามของหล่อนก็คบหาเป็นเพื่อนกับลินดาอย่างสนิทใจ ทั้งๆที่อยู่โรงเรียนคนรวยในย่านธุรกิจ ผิดกับโรงเรียนเล็กๆของเธอ ซึ่งตั้งอยู่ย่านชานกรุง อยู่ที่บ้านคุณขวัญได้ครึ่งเดือน สุขกายสบายใจดีแล้ว จึงเขียนจดหมายไปเล่าให้พ่อแม่ที่ต่างจังหวัดได้ทราบความจริงทุกอย่าง ท้ายจดหมายขอร้อง ไม่ให้ต่อว่าน้าลำดวนกับสามี ไม่งั้นครอบครัวน้าสาวจะเดือดร้อนเพราะเธอเป็นต้นเหตุ พ่อกับแม่เคยเดินทางมาเยี่ยมเธอหนหนึ่ง ครั้นเห็นว่าคุณขวัญดีต่อลูกสาวอย่างจริงใจ พ่อกับแม่ก็กลับไปบ้านต่างจังหวัดอย่างโล่งอก หายห่วงหมดกังวลในตัวเธอ อยู่ต่อมาเธอเรียนจบมัธยมปลาย สอบเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้ หมวดชาติซึ่งเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอก เรียกกันว่าผู้กองชาติมองเธอด้วยสายตาอันมีความหมายอย่างลึกซึ้ง เพราะเธอเป็นเด็กสาวเต็มตัว สวยงามราวกับนางเอกหนังไทย มีนิสิตรุ่นพี่ตามขายขนมจีบกันเกลียว พอตกเย็นถ้าว่างจากงานในโรงพัก ผู้กองชาติจะขับรถไปรับเธอกลับบ้านเสมอ ระหว่างทางก็พูดเป็นนัยๆว่าเขาจะรอให้เธอเรียนจบก่อน แล้วจะจัดผู้ใหญ่ไปสู่ขอกับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด ลินดาเองก็มีใจให้เขา ทุกอย่างจึงไปได้สวย เหมือนเมฆหมอกแห่งความชั่วร้ายพัดผ่านไปจากชีวิตของเธอแล้ว จนกระทั่งญาติคนหนึ่งของเขา แวะมาเยี่ยมคุณขวัญที่บ้านไม้สองชั้นในซอย เห็นเธออยู่ในชุดนักศึกษาเข้าบ้านมาพอดี ญาติชื่อคุณศักดิ์มองเธอตาเป็นมันอย่างตกตะลึงในความงาม เมื่อคุณขวัญแนะนำให้รู้จักกันคุณศักดิ์ก็ย้ายกลับมาอยู่กับพ่อแม่ซึ่งมีบ้านอยู่ในซอยเดียวกัน เพื่อหาทางตีสนิทกับลินดา ทุกเช้าจะเอารถส่วนตัวมารอรับเธอที่หน้าบ้านคุณขวัญ พาไปส่งถึงประตูมหาวิทยาลัย ตกเย็นก็ไปรอรับกลับบ้านด้วยกัน ผู้กองชาติก็ไม่กล้าขัดขวาง เพราะคุณศักดิ์เป็นญาติสนิทเคยวิ่งเล่นมาด้วยกันตอนวัยเด็ก ลินดายอมให้คุณศักดิ์เที่ยวรับเที่ยวส่งด้วยความเกรงใจ คุณศักดิ์ก็มาในแนวรักจริงหวังแต่ง พยายามทำดีกับเธอทุกอย่าง แต่เธอก็ไม่ทำตัวสนิทสนมกับคุณศักดิ์จนเกินควร เพราะอาจทำให้เข้าใจผิดคิดว่าเธอไม่ปฏิเสธ ในอันที่จะสานสัมพันธ์ฉันคนรัก ผู้กองชาติหาทางแก้ด้วยการเอารถไปรับเธอเร็วกว่าปกติ บางครั้งถ้าว่างจากราชการจะไปเฝ้ารอแต่หัววันเพื่อชิงตัดหน้าคุณศักดิ์ให้จงได้ หลังจากแย่งชิงกันเป็นคนโปรดของเธออยู่พักหนึ่ง คุณศักดิ์ก็เปลี่ยนแผนจากรักจริงหวังแต่งเป็นรักจริงหวังฟัน เมื่อดูออกว่าเธอมีใจให้ผู้กองชาติมากกว่า ถ้าได้ครอบครองกายเธอ ใจจะไปไหนเสีย แผนสกปรกเริ่มขึ้น ในวันที่คุณศักดิ์ชิงตัดหน้าผู้กองชาติ ขับรถไปรับลินดาจากมหาวิทยาลัย แล้วชวนเธอแวะหาอะไรทานในห้องอาหารบนศูนย์การค้า เธอเผลอหันไปมองทางอื่นไม่กี่อึดใจ คุณศักดิ์ก็แอบผสมยานอนหลับให้เธอดื่ม ก่อนที่ยาจะออกฤทธิ์ก็ทำทีเป็นใจดี รีบพาไปส่งบ้าน ระหว่างทางขณะที่ยานอนหลับเริ่มออกฤทธิ์ คุณศักดิ์เลี้ยวรถเข้าไปในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง บริเวณกลางซอยมีป่าละเมาะขนาดใหญ่ คุณศักดิ์ขับรถเข้าไปจอดในพงหญ้า ตอนที่เธอหมดสติ กำลังจะเผด็จศึกได้อยู่แล้ว เผอิญผู้กองหนุ่มขับรถสะกดรอยตามมาทัน ตรงเข้ากระชากคุณศักดิ์ลงจากร่างของเธอ ชกเรื่องที่กระโดงคางทีเดียวสลบเหมือดกลางอากาศแล้วช่วยสวมใส่เสื้อผ้าให้ลินดาตามเดิม ทั้งที่เธอยังหมดสติด้วยฤทธิ์ยานอนหลับ เขารอจนคุณศักดิ์ฟื้นคืนสติ ก็พูดกันแบบลูกผู้ชายว่า ถ้าไม่คิดนิดเดียวว่าเป็นญาติ วันนี้ไม่ตายก็พิการแน่ ต่อไปถ้ายังเห็นว่า มายุ่งกับลินดาอีกจะตัดญาติขาดมิตร จัดการในศักดิ์อย่างศัตรู ถ้าไม่เชื่อจะลองดูก็ได้ คุณศักดิ์เก่ง หรือฉลาดเจ้าเล่ห์ได้แต่กับผู้หญิง เมื่อเจอคนจริงอย่างผู้กองชาติก็ตกใจกลัว สัญญาจะไม่ลวนลามเธออีก ผู้กองไล่ให้จากไป ส่วนเธอเขาจะพากลับบ้านเอง คุณศักดิ์เป็นมารชีวิตของเธอคนสุดท้ายแต่ก็จากไปแล้ว เปิดโอกาสให้ลินดามีสมาธิอยู่กับการเรียน จนสอบรับปริญญาได้สำเร็จ วันรับปริญญาพ่อกับแม่และญาติสนิทที่ต่างจังหวัด เหมารถมาถ่ายรูปด้วยกัน เพื่อเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีของวงตระกูลสืบต่อไป วันนั้นคุณขวัญจัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้านเพื่อเธอโดยเฉพาะ ระหว่างอยู่ในงานก็ช่วยพูดทาบทามสู่ขอลินดาให้กับผู้กองชาติ ซึ่งดูใจกับเธอเป็นเวลาหลายปี เหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองใบหยก พ่อกับแม่ก็ตกปากรับคำไม่อิดเอื้อน เพราะผู้กองชาติ ใช่แต่เหมาะสมคู่ควรกัน ยังเป็นผู้มีพระคุณช่วยลินดาให้พ้นเงื้อมือมารหลายครั้งหลายหน ในที่สุดงานมงคลสมรสระหว่างเธอกับชายคนรักก็ผ่านไป สุขสมหวังด้วยกันทุกฝ่ายไม่มีอุปสรรคขวากหนามอะไรให้ต้องกล่าวถึงอีก แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่เธอทบทวนดูแล้ว เมื่อนึกย้อนไปสู่อดีตอันยาวนานทำให้รู้ว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ใช่ความบังเอิญ จู่ๆก็เกิดขึ้นเองลอยๆ มันเป็นผลที่มาแต่เหตุ ซึ่งเธอเคยทำไว้ในวัยเด็ก ความลับที่เธอเก็บเงียบไม่เคยบอกให้สามีรู้ก็คือ มารดาของเธอ หาใช่ภรรยาคนแรกของพ่อไม่ อันที่จริงพ่อของเธอเคยมีภรรยามาก่อนและมีลูกด้วยกัน ภรรยาคนเก่าเป็นแม่ค้าข้าวแกง หาบเร่ ตะเวนไปขายตามตรอกซอกซอย พ่อรังเกียจความต้อยต่ำของนางถวิลมาก เนื่องจากพ่อรับราชการอำเภอ ถึงจะตำแหน่งไม่สูง แต่คนต่างจังหวัดถือว่า ข้าราชการเป็นเจ้าคนนายคน พ่อได้เสียกับนางถวิลด้วยความคะนองตอนวัยหนุ่ม กว่าจะสำนึกเสียใจก็มีลูกถึงสองคน จำเป็นอยู่เองที่ต้องอยู่ดูแลลูกๆ กระทั่ง ได้มาพบเจอแม่ของลินดาซึ่งเป็นผู้หญิงในอุดมคติ ครั้นแอบลักลอบได้เสียกันแล้ว ก็หลงรักอย่างถอนใจไม่ขึ้น พยายามกลั่นแกล้งภรรยาเก่าต่างๆนานาให้เกิดความเบื่อหน่าย จะได้ขอเลิกกันได้โดยสะดวก ลงท้ายก็เลิกกันจริงๆแต่ยังไม่ทันจะจดทะเบียนหย่าร้างอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พ่อก็ชิงแต่งงานใหม่กับแม่ ย้ายออกจากบ้านนางถวิลมาอยู่กินกับแม่อย่างเปิดเผย จนมีลูกด้วยกันสามคน ลินดาเป็นลูกสาวคนหัวปี ใบหน้าสวยงามเพราะมีพ่อรูปหล่อ ยามว่างจากเล่าเรียนแม่จะพูดกรอกหูเธอทุกวันว่า พ่อกับแม่รักกัน ผู้หญิงที่ชื่อถวิลทำเล่ห์กล จนพ่อเผลอใจไปอยู่กินด้วย ตอนนี้พ่อได้สติมาอยู่กับแม่คนเดียว ถ้านางถวิลแวะมาที่บ้านเมื่อไหร่ อย่าไปต้อนรับเด็ดขาด ที่จริงแม่เป็นคนธรรมะธรรมโม รู้ผิดชอบชั่วดีแต่เรื่องของผัวผัวเมียผู้หญิงไทยส่วนใหญ่จะถือมติว่าเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร เธอถูกแม่พูดกรอกหูอยู่ทุกวันจนลืมไปว่า แม่มาทีหลังนางถวิลเข้ามาก่อน จะว่าไปก็คือเมียหลวงนั่นเอง แต่เป็นเมียหลวงที่ยากจนหาเช้ากินค่ำ บางคราวติดขัดเรื่องค่ากินอยู่ของลูก ก็พาลูกๆซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่สาวของลินดามายืนเกาะรั้วขอเงินพ่อใช้บ้าง ตอนนั้นเธออายุสิบขวบ เข้าข้างแม่ตัวเองออกไปร้องขับไล่เมียหลวงอย่างเสียๆให้หาย จนนางถวิลได้อายพาลูกผละจากไป ต่อมาเจอหน้านางถวิลที่ไหนเธอจะพูดจาเสียดสีให้อับอายทุกที เพราะความกตัญญูต่อผู้เป็นแม่ ใครจะมาแย่งพ่อไปจากแม่ไม่ได้เด็ดขาดดูเผินๆเหมือนทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม แต่ความจริงเป็นความผิดอย่างมหันต์ เพราะถ้าจะว่ากันไปแม่ของเธอก็คือเมียน้อยของพ่อ ลูกเมียน้อยมีสิทธิ์อะไรไปขับไล่ ลูกเมียหลวงกับแม่ของเขา เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นนานเป็นปีๆ จนเมียหลวงยอมแพ้ขอแค่ค่าเลี้ยงดูลูกสักก้อนเล็กๆแล้วจะยอมหย่าให้ เมื่อการหย่าร้างผ่านไปเมียหลวงกับลูกๆทั้งสองคน ต้องก้มหน้าใช้ชีวิตตามยถากรรมหาเช้ากินค่ำ กว่าจะส่งเสียให้ลูกเล่าเรียนได้แต่ละปี เลือดตาแทบกระเด็น กรรมอันนั้นนั่นเองที่ตามสนองลินดาในภายหลัง ไม่ว่าจะตกไปอยู่ที่ไหนเป็นต้องมีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นกับเธออยู่ร่ำไป เพราะกฎแห่งกรรมถือว่า คนเราต้องรู้จักบาปกรรมดีอยู่แล้ว ถ้าไม่รู้ก็ต้องถามผู้รู้ คือภิกษุสงฆ์ ที่ท่านอยู่ในศีลกินธรรม จะมาอ้างว่ายังเด็กไม่รู้ว่าเวรกรรมคืออะไรไม่ได้ กฎแห่งกรรมส่งไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ลำเอียงเห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้น ไม่ว่าเด็กไร้เดียงสาหรือผู้ใหญ่วัยคร่ำโลก หากทำผิดบาปจะมีผลลัพธ์ร้ายแรงตอบสนองเหมือนกันหมด ยังดีที่บาปของลินดา เป็นบาปบริสุทธิ์ ทำไปด้วยความกตัญญูเป็นที่ตั้ง เวลาผลของกรรมตามสนอง เลยมีเหตุบังเอิญให้พ้นเคราะห์กรรมเหล่านั้นได้ทุกครั้งไป เรื่องจากชีวิตจริงของคุณป้าลินดาก็มีเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญ